ครับผมเมธีนะครับ
ก็ พี่เมธี
ครับผม
โห
ไปจ็อกไปด้วยกัน
จ็อกไปด้วยกันเลยเหรอพี่ <laughs> พี่เมธีนะครับ
ครับ เบาๆนะเบาๆ
เบาๆไปครับไปครับ
เที่ยว
มีอะไรฝากถึงนักวิ่งที่จะมาซ้อมที่นี่ไหมพี่
ก็ให้มาไปฝนต้นหนาวดีสุดบรรยากาศดี แล้วก็ข้างบนมีร้านค้าร้านขายนะครับ ไปอุดหนุนกันได้เลย ก็กาแฟเพียบนะ
มีข้าวใช่ไหมพี่มีข้าวไหม
มีข้าวไข่เจียวนะครับ
ไข่เจียวอร่อยมาก
ข้าวเจียวอร่อยมากนะครับ
กรอบด้วย
ถ้ามาที่นี่ตรงนี้อร่อยที่สุดในจักรวาลแล้วครับ มาแล้วต้องเติม
อ๋อเขาสแกนจ่ายหรือว่ามีเงินสดยังไงไหมครับพี่
ได้หมดเลยครับ ได้หมดเลย
ได้ทั้งหมดเลยมีสัญญาณโทรศัพท์
ครับ มีครับมี
ว้าวอันนี้พี่เด่นนะครับอันนี้พี่เด่นข้างหลัง
แล้วก็ มี ทากด้วยนะครับ
มีท่าแถมฟรี
มี <laughs> ทาก
แถมฟรี
เลือดเต็มไปหมดเลย
ม
วันนี้ขีองแถมเยอะ
ทากเหรอวันนี้ทากหมดแล้วเหรอ
มีทากกัดครับ
อ๋อ
มันเพิ่งหลุดไปเมื่อกี้เลือดยังไม่หยุด
พี่เมธีไปสอยทากมาแล้วนะครับทุกคนปลอดภัยครับไม่ต้องห่วง
ครับ
ขอบคุณครับ โชคดีครับติดตาม100 โลอยู่พี่ ตะนาว400 โลครับพี่เด่น กับพี่เมธี